เตารีดไอน้ำพกพาง่ายราคาสบายกระเป๋า ตัวเครื่องพกพาง่าย รีดผ้าได้สะดวก การใช้งานไม่ยากเพียงแค่เติมน้ำลงไป เสียบปลั๊ก กดปุ่มแล้วก็รอให้ร้อน แล้วก็รีดผ้าได้เลย จับเสื้อยืดดึงลงมาแล้วรีดง่ายๆแบบนี้เลย นอกจากนี้ยังสามารถรีดผ้าได้หลายแบบด้วย ของดีแบบนี้ต้องไปซื้อแล้วนะ